เพลง เพลงติว โอ้ไม่เอา
กลับไปนอนนะ
นี่ มาอู้งานอะไรกันตรงนี้ทำไมไม่ไปทำงานฮะเห็นไหมลูกค้าเต็มร้านเนี่ย
คือพี่นิดเขาไม่สบายค่ะเดี๋ยวขวัญทำแทนเองค่ะ
ไม่สบายไม่สบายอะไรก็ดูเห็นปกติดีจะอู้งานใช่ไหมเธอกลับไปทำงาน ไม่ใช่เรื่องของเธอกลับไปทำงาน จะหาเรื่องอู้
เปล่านะเจ๊หนูไม่ได้อู้แต่หนูไม่สบาย
ไม่สบายเหรออย่ามาทำพูดอย่างนี้เลยไปทำงาน ไม่ใช่เวลามาทำพูดไม่สบาย
อืม
อ้าว
ไม่สบายกลับบ้านไหมเดี๋ยวจะมาตายที่ร้านฉันซะ
กลับได้เหรอคะ
ไม่ได้มานั่งทำงานต่อ จะอู้อยู่ได้
ไม่ ไม่พี่ ก็ฟืน เยี่ยม เยี่ยม คู่หน่อยครับ
คืนนี้ ชม นะครับ และในวันจันทร์หน้าครับ 18 เมษายน ชมละครเรื่องใหม่ครบ
พี่แพมพิรา
ครับ
สุพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ตถาหิธีราสุกตัญญูรูปาผู้มีปัญญาย่อมมีความกตัญญู
ตาเวทปริยาคนฉลาดไม่ถูกเรื่องไม่พยายามไม่ยอมไม่ให้กับสดครับ
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้นะครับ เป็นภาพประเพณีปีศาจไล่หวดคน สืบทอดกันมานานนับร้อยปีก่อนถึงเทศกาลอีสเตอร์ของเอลซัลวาดอร์ครับ โดยนักแสดงจะสวมชุดปีศาจสีแดงตามพระคัมภีร์ไบเบิล ออกตระเวนใช้แส้โบยตีผู้คนที่ผ่านไปมานะครับ เพื่อแสดงถึงการต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่ว ลาไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จบข่าวแล้ว
เมื่อมีโอกาสและมีงานให้ทำ ควรเต็มใจทำ โดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้ หรือเงื่อนไขอันใดไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใดย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่ มีความขยันซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น พระบรมราโชวาท
ข้อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของพระบาทสม